สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับพี่น้องไทยพี่น้องลาวพี่น้องกัมพูชาและพี่น้องสาวไทยใหญ่ของเรานะครับและพี่น้องสาวกะเหรี่ยงนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับวันที่14มิถุนายนพศ2564ครับ,รบวันนี้ก็ ผมจะมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับมาเล่าให้พี่น้อง FC ต,ตุ๊กตันได้รับพังไปเลยกันนะครับข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับกองทัพของกบฏมีน้องหลายเล่ยยิงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในรัฐกะเหลงแรงนะครับเสียชีวิตไปแล้วประมาณห้าสิบคนนะครับนี่ก็เป็นสื่อข่าวในพื้นที่ท้องถิ่นนะครับในรัฐกะเลงแรงออกมาแถลงข่าวนะครับ การเล่นที่2นะครับนี่ก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวของกองทัพสหภาพกานเล่ง KNU นะครับก็จะมีการเจอกันนะครับกองทัพสหภาพกานเล่งกองทัพกองกำลังพิทักษ์ไซแลนด์ p ี f นะครับแล้วก็กองกำลังของ d k p a นะครับก็มีอยู่ประมาณ3ามกลุ่ม4กลุ่มนะครับก็จะพูดคุย จะจะหาทางออกร่วมกันนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศพม่าณเวลานี้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่กองกำลังกระเด่งนะครับหลายๆกลุ่มนะครับที่จะมาปรชสมร่วมกันนะครับหลังจากที่ทางกบฏมีนองหลายยึดอํานาจนะครับก็นี่ก็ถือว่ากําลังเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมา พูดคุยเจรจาหาทางออกลมกันนะครับการปรผสมก็จะจัดขึ้นที่ในรัฐของกองทัพสาภาพกันเลงหรือว,ว่า k n u นั่นเองครับนะครับเรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับหลังจากที่มีการสู้รบกันมาผมคิดว่าสักระยะหนึ่งนะครับก็น่าจะประมาณหนึ่งเลนกว่านะครับวันนี้นะครับกองทัพกบฏมีหนองหลายนะครับก็เลย ยิงพี่น้องประชาชนผู้ที่ไม่มีความผิดอะไรนะครับในรัฐกะเหลงแรงนะครับวันนี้เสียชีวิตไปแล้วประมาณห้าสิบคนนะครับนี่ก็เป็นทางสื่อข่าวท้องถิ่นนะครับสื่อข่าวในรัฐกะเลงแรงออกมาแถลงข่าวนะครับให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพม่าและอยู่ในต่างยุ่งในต่างประเทศนะครับก็ให้ วนะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่รัดกระเลงแรงนะครับเมื่อวานวันที่13นะครับมิถุนายนพศ2564ายครับสื่อข่าวในพื้นที่รัดกระเลงแรงครับพี่น้องก็ออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่รัดกระเลงแรงหน้าเวลานี้นะครับก็มีพี่น้องประชาชนได้เสียชีวิตไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า50คนนะครับจากผีมือของกบฏมีนอออไลน์นะครับที่ยิงพี่น้องประชาชนนะครับผู้บริสุทธิ์ผู้ที่ไม่มีความผิดอะไรนะครับหลังจากที่กองทัพกบฏมีนอออไลน์และกองกลังพิทักษ์ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเลงแรงนะครับกองกาลังพิทักษ์พิทักษ์ประชาชนหรือว่า PTF นะครับไล่สู้รบกันมาผมคิดว่าน่าจะมีประมาณหนึ่งเลนกว่านะครับวันนี้ก็ ทำให้มีพี่น้องประชาชนไล่ตายไปแล้วประมาณห้าสิบคนนะครับก็น่าเศร้าใจครับพี่น้องในพื้นที่รัดกะเหลงแรงหน้าเวลานี้ก็เหมือนเมืองล้างนะครับบ้านเรือนถูกเผานะครับและถูกทำร้ายนะครับก็เกือบจะไม่ค่อยมีบ้านที่สภาพดีอยู่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับมีแต่บ้านเรือนที่ ถูกทำร้ายและถูกเอาไฟเผานะครับจากพี่มือของลูกน้องกระบดมีนองหลายนะครับก็น่าเศร้าใจนะครับพี่น้องผมได้เข้าไปดูเป็นวิดีโอนะครับก็น่าเศร้าใจจริงๆครับสำหรับพี่น้องชาวกระเล่งแรงวันนี้นะครับก็ยังไม่สามารถกลับบ้านของตัวเองได้นะครับวันนี้ก็ไปอยู่ในป่าในภูเขานะครับก็ตัวเลขเบื้องต้นก็ประมาณ หนึ่งแสนกว่าคนนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่ารัดกะเลงแรงก็เป็นรัดที่กว้างใหญ่ครับพี่น้องมีหลายจังหวัดร้อยกันนะครับไม่ใช่มีแค่จังหวัดหลายจังหวัดหนึ่งนะครับวันนี้ก็ยังมีการสู้รบนะครับไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหรือว่าในพื้นที่ตามป่าตามภูเขานั่นเองครับเราจะมาดูทางผู้ที่ เสียชีวิตกันบ้างนะครับยิวที่จังหวัดในกันบ้างนะครับที่ถูกทางลูกน้องกบฏมีน้องลายทำร้ายหรือว่ายิงตายนะครับจากเหตุการณ์สู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่รัดกระเลงแรงครับพี่น้องก็ทำให้มีพี่น้องประชาศนนะครับสาวกระเหลงแรงและเสียชีวิตท,ทั้งหมดห้าสิบคนนะครับก็หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านด้วยกันนะครับ หมู่บ้านที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือในเมืองผายขนนะครับสามคนนะครับและในเมืองปลายอีกหนึ่งคนนะครับและเมืองลอยก่ออีกสิบเจ็ดคนนะครับและเมืองลาเคนะครับก็อีกหนึ่งคนนะครับและเม,มืองเหมาะโสนะครับ อีก28คนนะครับก็รวมกันทั้งหมดก็ประมาณ50คนนะครับก็ขอเปลี่ยนกําลังใจให้นะครับก็ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปนะครับต้องผ่านพ้อนไป้วยกันนะครับสําหรับพี่น้องสาวกะเหล่งแรงนะครับก็ขอสแสดงความเชื่ใจนะครับกับผู้ที่ไล่เสียชีวิตเลยนะครับสำหรับพี่น้องสาวกะเหล่งแรงนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่น้องก็ยังไม่เลยกลับว่านกันนะครับก็ยังไปอยู่บนเขานะครับก็ยังไม่กล้ากลับว่านนะครับถ้ากลับมาก็โก้ลูกน้องกระบ,บิดมีหนองหลนะครับจะกลับมาทําร้ายเอานะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่านเลอนพี่น้องประศรโซนนะครับไปอยู่ในรัดเกรงแรงวันนี้ไม่มีว่านเลินที่สภาพดีอยู่นะครับก็เทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ทั้งหมู่ว้านนะครับก็เหมือนหมู่ว้านล้างนะครับว่านเลนก็ถูกทางลูกน้องกบฏมีนองลายเอาไฟเผานะครับและทุบทิ้งนะครับก็รู้แล้วก็มันโหดร้ายจริงๆนะครับสำหรับน้อง,งกบฏมีนองลายนะครับทํากับพี่น้องเาวกระเหล่งแรงนะครับบ้านเลนพี่น้องได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมู่ว้านนะครับก็น่าเศร้าใจนะครับ ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ,บพี่น้องสาวกระเล่งแรงนะครับเราต้องผ่านพ้นไปร่อยกันและสู้ไปร่อยกันนะครับครับพี่น้องครับเรามาดูข่าวปะเด็นที่สองกันต่อนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็เริ่มมีข่าวดีนะครับ <im ple k> <im ple k> <im ple k> สําหรับพี่น้องสาวกระเล่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ใช่พี่น้องสาวกระเล่งแรงนะครับันนี้ก็ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่บ้านผมก็เรียกว่าพี่น้องสาวกระเล่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ไม่ใช่พี่น้องสาวกระเล่งแรงนะครับเป็นคนละกลุ่มกันนะครับนี่เป็นกองทัพสาภาพกระเล่งหรือว่า k n นนะครับก็มีกองกําลังทหารนะครับพี่น้องแตกต่างจากพี่น้องกองกาลังสําหรับพี่น้องสาวกระเล่งแรงนะครับ วันนี้ผมคิดว่ามีทหารไหมน่าจะมีอยู่ครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าสมัยก่อนโน้นผมก็เคยรู้มาบ้างนะครับก็เคยไปร่วมกับกองทัพพม่านะครับแต่วันนี้ไม่รู้ยังมีทหารอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับพี่น้องสาวกเหล่งแรงนะครับครับเรามาดูกองทัพสาวาองัพกเล่งหรือว่า k n u นะครับและ กองทัพกระเลงอีกหลายกลุ่มนะครับจะมาประชุมหารือกันนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองนันเวลานี้นะครับมีทางข้าสก,กองทัพสาภาพกระเลงหรือว่าเคนยูนะครับก็ออกมาแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับที่จะจัดการประชุมขึ้นนะครับในพื้นที่รัฐของสาภาพกระเลงนะครับกองกําลังกระเลง,งหลายกลุ่มนะครับจะมาประชุมร่วมกันนะครับพี่น้องครับ ก็กลุ่มที่1น,นะครับกองทัพสาภาพกระเลง KNU นะครับกลุมที่2 KNLAPC นะครับกลุ่มที่3ก,กองกำลัง d k p a นะครับนี่ก็มีพื้นที่อยู่ทางรัฐเยวบดีนะครับและกองกำลังพิทักษ์ไซแลนด์ PGF ของหมองซิตูนะครับก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่4กลุ่มด้วยกันนะครับที่จะมาประสม ร่วมกันนะครับที่ในรัฐของสภาพกานเลงหรือว่า KNU นั่นเองครับการประชุมนี้นะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่15ถึง16บสองวันด้วยกันนะครับวันที่15ถึงวันที่16มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับก็รอรู้กันต่อไปนะครับพี่น้องว่าการประชุมครั้งนี้นะครับจะไล่ข้อตกลงกันเลยว่าจะมาร่วมกันต่อสู้กับ กาบอดมินออนหลน์หรือไม่นะครับก็ยังไม่รู้นะครับก็ต้องร้สถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับพี่น้องครับก้อนนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางกองทัพสาภาพกัะเลงและกองทัพกัะเลงอีกหลายๆกลุ่มนะครับพี่น้องที่จะมาประสมร่วมกันนะครับหลังจากกบฏมีนอองหลายยึดอำนาจนะครับก็ยังไม่ได้เจอกันนะครับสําหรับกองทัพ พี่น้องสาวกระเหลงนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นหนทางที่ดีนะครับที่ยังไงก็เป็นพี่น้องกันนะครับมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันนะครับหาทางออกร่วมกันให้ได้นะครับก็ผมคิดว่าที่จะมาประชุมกันนะครับก็น่าจะมีหลายอย่างนะครับก็ในการถแถลงข่าวของโฆษกกองทัพสหภาพกระเลงเลยว่าเค้นยูนะครับผมคิด นี่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่รูแลนะครับและเรื่องต่างๆนะครับก็บอกว่ามีหลายเรื่องด้วยกันนะครับที่จะมาประสมร่วมกันนะครับผมคิดว่าการประสมร่วมกันครั้งนี้นะครับก็น่าจะสามารถพูดคุยเะจรจาหาทางออกร่วมกันได้นะครับสําหรับกองกาลังพี่น้องสาวกระเลงนะครับวันนี้ก็มีอยู่ ประมาณ4กลุ่มนะครับแต่กลุ่มที่เคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้ก็คือกองกําลังพิทักษ์ไซแลนด์ของหมองซิตตูนะครับและกองทัพสาภาพกันเหล่งดืดว,ว่า KNU นั่นเองครับสําหรับกองกําลัง DkPA นะครับและ KN เ a p c ยานะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ทางผังของกองทัพสาภาพกันเหล่งดืดว,ว่า KNU นั่นเองครับก็อย่างไรก็รีครับ การประชุมที่จะเกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าน่าจะมีข่าวลีนะครับสำหรับพี่น้องสาวกเหลงนะครับผมคิดว่าทางกองทัพสาภาพกเหลงและกองกําลังกเหลงอีกหลายๆกลุ่มนะครับน่าจะประชุมหาทางออกร่วมกันนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศพมาะนะ่านเวลานี้นะครับรือว่าจะมีอะไรพิเศษนะครับก็รอโล การประชุมต่อไปนะครับพี่น้องครับวันที่15ถึงวันที่16มิถุนายนนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะได้รับข่าวลีนะครับสำหรับพี่น้องสาวกันเหล่งและพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนขับ FC ของกองทัพสาภาพกันเหล่งหรือว่า k n u นะครับก็รอฟังข่าวลีกันต่อไปนะครับพี่น้องครับ ครับนะครับวันนี้ก็ผมจะมาพูดเพลงข้านี้นะครับถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตมาใหม่ก็จะมาแจ้งให้พี่น้อง fc ทุกท่านนะครับได้รับฟังกันต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากแล้วก็สำหรับพี่น้อง fc ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ